You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ U ยี่สิบเอ็ด X World Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเย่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 ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการเนาะก็ในตอนนี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับของคอนเทนต์นี้นะก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยชมสี่คอนเทนต์แรกหรือว่าสี่ตอนแรกนะครับก็สามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับผมโดยในสี่ทีมแรกเนี่ยจะเป็นตัวแทนจากกลุ่ม A กันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่ห้าอย่างที่ได้บอกได้บอกไปนะครับจะเริ่มเข้าสู่กลุ่ม B แล้วนะครับและผมไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนผมเปิดหัวกลุ่ม B ด้วยทีมที่ต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นขวัญใจมหาชนนะครับแม้ว่าคุณจะอาจจะไม่ได้เชียร์เขาแต่คุณก็ต้องติดตามดูเขาแน่นอนเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะดูบอลพรีเมียร์ลีกกันหมดนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าทีมชาตินั้นก็คือทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับผมเว็บออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันนะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะโอเคทุกคนกลุ่ม B ทีมชาติอังกฤษ คือจะบอกว่าไอ้คอนเทนต์เนี่ยทุกคนมันมีความสนุกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ <laughs> คือถ้าเป็นทีมชาติอื่นๆเนี่ยทีมชาติแบบเซเนกัลทีมชาติเอกวาดอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันจะมีความยากของคอนเทนต์นี้ก็คือผมจะเลือกนักเตะคนไหนดีที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนมันจะไม่ไม่แปลกจนเกินไปทุกคนอยากจะให้แบบทุกคนรู้จักกันบ้างนะครับแต่กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยผมจะเลือกใครดีที่ทุกคนไม่รู้จักเพราะว่าโอ้โหอังกฤษนี่ทุกคนน่าจะรู้จักกันหมดแล้วอ่ะใช่ไหมซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยจะเอาใครดีวะจนกระทั่งก็ไปนั่งดูรายชื่อไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน มันก็มาสะดุดอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือคนนี้ในภาพนะครับคาร่ามวิลสันเออก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยวิลสันเนี่ยมันถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของทีมชาติอังกฤษประจำรอบนี้เหมือนกันเพราะว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปกติของเขาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะที่เขาจะมีพวกนักเตะแบบเป็นตัวละครลับเป็นตัวแบบตัวเซอร์ไพรส์ประจำประจำทัวร์นาเมนต์อยู่แล้วว่าแบบจะต้องมีติดมาสักคนหรือสองคนอย่างในยุคแบบวอลคอตอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันจะมีอยู่แล้วซึ่งรอบเนี้ยตัวเซอร์ไพรส์สำหรับผมผมว่าคือคาร์ลัมวิลสันเพราะว่าด้วยชื่อชั้นดีกรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ก็โอ้โหด้วยฟอร์มการเล่นด้วยผลงานของเขาเนี่ยมันมันยอดเยี่ยมจริงๆทำให้แบบเซาเกตก็ต้องตัดสินใจเลือกเขามาอยู่ในทีมด้วยนะครับผมนั่นจึงเป็นที่มาของคาร์ลัมวิลสันในวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าวิลสันเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละว่าแบบเอ้ยเขาก็เออเป็นกองหน้านะของนิวคาสเซิลยิงประตูได้เก่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าแบบประวัติลึกๆของเขาแล้วล่ะใครจะรู้บ้างหรือ มันจะมีใครทราบบ้างก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้างั้นขออนุญาตเลือกเป็นคาลัมวิลสันกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวแทนจากทีมชาติอังกฤษใน อี พี นี้นะครับผมเออเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับในคลิปนี้นะขอบคุณนะครับผม มาเปลี่ยนภาพดีกว่าเป็นอันนี้นะครับนี่ก็คาลัมวิลสันนะครับอย่างที่ได้บอกไปเป็นตัวแทนจากทีมชาติอังกฤษนะครับผมเรามาดูประวัติเขาคร่าวๆกันดีกว่านะครับคาลัมวิลสันนะครับเขามีชื่อเต็มว่าคาลัมเอ็ดดี้เกรแฮมวิลสันนะครับเป็นสี่ สี่ สี่ช่วงใช่ไหมมันต้องเรียกว่าอะไรว่าสี่ช่วงสี่คำนะครับก็คือคาลัมเอ็ดดี้เกรแฮมวิลสันนะครับแค่มีชื่อว่าเอ็ดดี้เนี่ยก็รู้แล้วว่าเก่งทุกคนใช่ไหมเหมือนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับเก่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับทุกคนก็ชื่อเต็มนะครับคาลัมเอ็ดดี้เกรแฮมวิลสันนะครับเขาเป็นลูกครึ่งนะสัญชาติจาเมกากับอังกฤษนะครับผมโดยคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นคนจาเมกานะครับแล้วก็คุณแม่เป็นคนอังกฤษนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเกิดและโตที่อังกฤษตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยนะครับผมเขาเกิดอยู่ที่เมืองโคเวนทรีนะครับผมแล้วเขาก็ใช้ชีวิตที่เมืองนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเติบโตมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าที่เอ่อที่โคเวนทรีนี่แหละนะครับเป็นที่ที่ทำให้เขารู้จักกับกีฬาฟุตบอลเป็นที่แรกเพราะว่าในเมืองเขาก็จะมีทีมกีฬาประจำเมืองอยู่แล้วนั่นก็คือทีมโคเวนทรีซิตี้ใช่ไหมล่ะซึ่งไอโคเวนทรีนี่แหละมันก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของเขาในช่วงนั้นว่าแบบเฮ้ยเขาอยากที่จะเข้าเข้าสู่สโมสรนี้ให้ได้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ให้ได้เขาก็เลยพยายามฝึกเล่นฟุตบอลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเขาก็ได้รับโอกาสนะครับเข้าไปอยู่ในศูนย์ฝึก academy ของทีมโคเวนทรีนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆทุกคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในช่วงเด็กเนี่ยตอนแรกจริงๆเขาเล่นกองกลางนะครับเล่นเป็นกองกลางเลยแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาเขาก็ถูกจับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเล่นริมเส้นบ้างไปเล่นแบ็คบ้างไปเล่นปีกบ้างจนกระทั่งมาจบที่กองหน้านะครับก็คือเป็นเขาก็เรียกว่าไงเหมือนหาตำแหน่งเจอก็คือจบที่กองหน้านะครับจนกระทั่งทุกคนในปี สองพันเก้า นะครับในปี สองพันเก้า นะครับคาร์ลัมวิลสันนะเขาก็ได้รับโอกาสเดบิวต์ในชุดใหญ่ของโคเวนทรีเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าโอเค ตอนนั้นเนี่ยมันก็ลงมาช่วงแค่แบบท้ายเกมเฉยๆอาจจะไม่ได้มี Impact ต่อทีมอะไรมากแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีของเขานะครับผมแล้วก็ จากปี สองพันเก้า ใช่ไหมปี สองพันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เขาก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆค่อยๆสอดแทรกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งในฤดูกาลที่ สองพันสิบสาม กับ สิบสี่ นะครับผมปีนั้นเป็นปีที่เขากลายเป็นตัวจริงของทีมได้แล้วนะครับกลายเป็นตัวจริงของทีมไปแล้วจากที่ว่าเด็กดาวรุ่งที่ที่แค่สอดแทรกขึ้นมาไม่ใช่แล้วปัจจุบันนี้เขากลายเป็นตัวความหวังของทีมได้แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่เขาน่าจะฟอร์มพีคที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะสิบนัดแรกนะครับทุกคนเพราะสิบนัดแรกนะครับเขายิงไปสิบเอ็ดประตูสองแอสซิสต์จากสิบนัด สิบเอ็ดประตูสองแอสซิสต์จากสิบนัดเยอะมาก เยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็จบฤดูกาลนั้นนะครับเขาสามารถทำได้ถึงยี่สิบสองประตูกับอีกสี่แอสซิสต์คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของฤดูกาลไปครอบครองรวมถึงคว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรไปครอบครองอีกด้วย ยอดเยี่ยมมาก <laughs> ยอดเยี่ยมมาก ฟอร์มแรงมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันจากฟอร์มตรงนี้เองนะครับจากไอ้ฟอร์มตรงนี้ที่มันร้อนแรงมากๆมันจึงไม่แปลกใช่ไหมที่จะให้ที่จะทำให้แบบมีหลายทีมเนี่ยมาสนใจติดต่อเขาว่าแบบเฮ้ยโหทำไมมันเก่งจังเลยวะมันยิงเยอะจังเลยวะมันเป็นใครมาจากไหนยังไงค่าตัวเท่าไหร่ใช่ไหมก็มีหลายทีมเนี่ยมาติดต่อเจรจากับโคเวนทรีขอซื้อวิลสันวิลสันวิลสันมีหลายทีมนะครับจนกระทั่งก็มีทีมหนึ่งที่สามารถตกลงจบดีลนี้ได้ก็คือทีมบอร์นมัธนะครับผมทีมบอร์นมัธนะครับซึ่งตอนนั้นก็ยังอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอยู่นะโดยการทำทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับผมก็เป็นบอร์นมัธนะครับที่ได้ตัววิลสันไปครอบครองนะครับด้วยค่าตัวเพียงแค่สามล้านปอนด์นะครับสามล้านปอนด์โอเคว่ามันอาจมันอาจจะดูน้อยนะแต่ว่าสำหรับทีมจากลีกวันนะทุกคนทีมจากโคเวนทรีลีกวันน่ะณตอนนั้นน่ะซึ่งโหลีกวันกับเงินสามล้านมันก็มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับก็โคเวนทรีเขาก็รู้สึกว่าโอเครับได้กับราคานี้ใช่ไหมแล้วก็เป็นบอร์นมัธที่ได้ตัวมานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเหมือนการการย้ายทีมครั้งนี้มันมันยิ่งถูกต้องไปอีกเพราะว่าการที่เขามาอยู่บอร์นมัธนะครับมันทำให้เขาได้ รู้จักกีฬาฟุตบอลได้ดีขึ้นเพราะว่าเขาได้เจอกับโค้ชคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นโค้ชที่เก่งมากแล้วก็มีมีมีไฟแรงมากก็คือเอ็ดดี้ฮาวอย่างที่ได้บอกไปนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลแรกของเขานะฤดูกาลแรกของเขากับบอร์นมัธเลยนะทุกคนภายใต้การทำทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับ เขาเป็นตัวจริง เป็นตัวจริง ยิงไปทั้งหมดยี่สิบประตู ยี่สิบประตูสองแอสซิสต์นะครับคว้าตำแหน่งดาวซัลโวประจำทีมในปีนั้นได้สำเร็จ นั่นคือปีแรก นั่นคือปีแรกและปีนั้นเองนะครับที่เขายิงไปยี่สิบประตูเนี่ยนะครับปีแรกที่เขาย้ายมาเนี่ยเขาเขาช่วยพาบเอ่อพาบอร์นมัธเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกของสโมสรก็คือปีที่มันขึ้นมาตอนนั้นน่ะนะครับบอร์นมัธโอ้โหต้องบอกว่าพีคมากพีคมากๆพีคมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพอปีถัดมาใช่ไหมเขาก็ได้ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกปุ๊บเขาก็ไม่ได้เก่งแค่ในแชมเปี้ยนชิพทุกคนเขาขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเขาก็พอเล่นได้อย่างที่อย่างที่เราเห็นกันใช่ไหมครับว่าตอนที่เขาอยู่บอร์นมัธเนี่ยเฮ้ยเขาก็ดูเก่งเลยดูใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีเกมที่มันพีคมากๆอยู่เกมหนึ่งก็คือเกมที่บอร์นมัธเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเกมนั้นบอร์นมัธชนะไปทั้งหมด สี่ศูนย์ นะครับโดยวิลสันเนี่ยยิงแฮตทริกสามประตูนะครับผมก็เป็นเกมที่สร้างชื่อให้กับคาร์ลัมวิลสันได้มากๆเลยในตอนนั้นนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่า เหมือนโชคชะตาเล่นตลกนะครับเพราะว่ากราฟชีวิตที่มันกำลังพุ่งนะครับจากเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งเป็นตัวจริงโคเวนทรีฟอร์มระเบิดจนย้ายมาบอร์นมัธปีแรกก็ฟอร์มระเบิดปีที่สองขึ้นมาพรีเมียร์ลีกก็ยังฟอร์มโอเค โชคชะตาเล่นตลกนะครับทำให้วิลสันนะครับที่กำลังฟอร์มดีๆเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงด้วยนั่นก็นั่นก็คือเอ็นไขว้หน้าแตกหรือว่า เอ ซี แอล ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนั่นเองนะครับเขามีอาการบาดเจ็บเอ่อ เอ ซี แอล ทำให้ต้องพักไปราวๆ หกถึงเจ็ด เดือน หกถึงเจ็ด เดือนนะครับหายไปดื้อๆเลยณตอนนั้นถ้าใครจำมันได้นะครับบอร์นมัธที่แบบกำลังฟอร์มแรงๆนะครับแต่ว่าพอวิลสันเจ็บไปนี่ก็แบบส่งผลมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่พอนะครับยังไม่พอยังโชคร้ายไม่พอเพราะว่าบาดเจ็บไปหกเดือนเขาก็พยายามฟื้นฟูตัวเองใช่ไหมพยายามรักษารักษารักษาจนกระทั่งเขาก็ได้กลับมาลงสนามจนได้ นะครับลงมาจนได้แต่ลงได้เพียงแค่ไม่นานไม่ถึงหนึ่งเดือน ไม่ถึงหนึ่งเดือนบาดเจ็บอีกแล้วซึ่งเป็นการอาการบาดเจ็บเดิมที่ เอ ซี แอล อีกแล้วพักต่ออีกหกเดือนหนึ่งปีเต็มๆที่หายไปในชีวิตเขากับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล โคตรน่าสงสาร <laughs> ต้องบอกว่าโคตรน่าสงสารจริงๆซึ่งเป็นถือว่าเป็นเป็นอาการบาดเจ็บสองครั้งใหญ่ของเขาเลยก็ว่าได้แล้วเกิดแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับซึ่งอะไรเป็นเป็นอะไรที่แย่มากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บมาในรอบสองเนี่ยนะครับมันก็มีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้เป็นการบาดเจ็บแบบแบบรุนแรงเหมือนตอนนั้นแล้วแต่ว่าก็เป็นเจ็บๆเล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมีอยู่บ้างตลอดถึงจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่า อย่างที่เราเห็นกันว่าสิ่งเหล่านั้นแม้ว่ามันจะลำบากขนาดไหนเจ็บไปปีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันไม่เคยทำให้วิลสันเขายอมแพ้ได้นะครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่เขา เจ็บๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเขาก็พยายามฟื้นฟูตัวเองมาตลอดแล้วก็ทุกครั้งที่เขาเจ็บเนี่ยนะแล้วเมื่อเมื่อใดก็ตามที่เขาหายหายเจ็บกลับมาปุ๊บแล้วเขาก็ได้ลงสนามปุ๊บเนี่ยเขามักจะใช้เวลาไม่นานในการเรียกฟอร์มเก่งนะครับอย่างที่เราเห็นกันว่าแบบเอ้ยขอเวลาเพียงแค่เกมสองเกมเนี่ยเขาก็สามารถอยู่ในฟอร์มที่ดีได้แล้วสามารถยิงประตูได้แล้วสามารถจ่ายให้เพื่อนได้แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าโหอันนี้มันมันมันสะท้อนสะท้อนให้เราเห็นนะว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งคือมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับสองเขามีจิตใจที่มันเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆนะครับไม่ว่าจะเจ็บสักกี่ครั้งจะเจ็บหนักเจ็บเบาแค่ไหนแต่ถ้ากูกลับมาได้ขอเวลาให้กูซ้อมหน่อยเดี๋ยวกูจะเรียกฟอร์มกลับมาได้แน่นอนและเป็นแบบนั้นมาเสมอ นะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องก็ต้องก็ต้องชื่นชมชื่นชมจิตใจของของวิลสันนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยจิตใจที่มันเข้มแข็งแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้วยฝีมือที่มันก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับทำให้สาริกาดงนิวคาสเซิลที่ตอนนั้นก็ถือว่ามีตังประมาณนึงแล้วนะครับจากการเทคโอเวอร์ใช่ไหมก็ตัดสินใจซื้อคาร์ลัมวิลสันมาจากบอร์นมัธนะครับผมด้วยค่าตัวแพงนะถึงยี่สิบล้านปอนด์เลยนะครับยี่สิบล้านปอนด์ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันอาจจะเป็นการลงทุนลงทุนที่ดูเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าวิลสันตอนนั้นก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยและอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วแต่นิวคาสเซิล เอ่อเลือกที่จะเดิมพันกับดีลนี้ เลือกที่จะเสี่ยงกับวิลสันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวิลสันไม่ทำให้นิวผิดหวังเพราะว่าเขาก็กลายเป็นตัวหลักได้ทันทีนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันก็ถือว่าเหมือนเป็นเหมือนโชคชะตาอีกเหมือนกันเพราะว่าในช่วงหลังนะครับปัจจุบันตอนท้ายนิวคาสเซิลก็เพิ่งแต่งตั้งเอ็ดดี้ฮาวกลับมาคุมทีมซึ่งเอ็ดดี้ฮาวกับวิลสันเขาเคยทำงานกันมาแล้วที่บอร์นมัธมันจึงเหมือนกับว่าแบบทำให้วิลสันเนี่ยรู้สึกสบายใจมากๆที่ได้กลับมาทำงานกับเอ็ดดี้ฮาวอีกครั้งหนึ่งซึ่งเอ็ดดี้ฮาวเองก็เช่นกันเขาก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาทำงานกับวิลสันเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นแบบเหมือนนักเตะคู่บุญกันมานะครับผมก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับตอนนี้นิวคาสเซิลฟอร์มแรงมากอยู่ที่สามของลีกแล้ว เอ่อคาร์ลัมวิลสันนะครับฟอร์มส่วนตัวนะปีนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดนัดนะครับยิงไปหกประตูสองแอสซิสต์สิบเอ็ดนัดมีส่วนร่วมไปแล้วแปดประตูทุกคน เยอะนะเยอะมากๆเลยเยอะมากๆเลยแล้วก็ไม่ไม่แปลกใจเลยด้วยผลงานแบบนี้นะครับทำจึงทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ที่ติดทีมชาติขึ้นมาในรอบนี้นะครับแซงหน้านักเตะอย่างโอเลโอเลวัตกินนะครับแซงหน้าอย่างอีวานโทนี่อย่างเอ่อ แทมมี่อับราฮัมโดมินิกคาเวิร์ดเลวินอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นวิลสันที่แซงขึ้นมาแล้วก็ติดทีมชาติชุดนี้มาได้นะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของในนามทีมชาติกันบ้างดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าวิลสันเนี่ยเขาก็เคยติดทีมชาติมาแล้วบ้างแล้วนะครับในชุดชุดลงชุดเล็กเนี่ยก็ติดติดมาบ้างแล้วเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะนะครับและในส่วนของชุดใหญ่เนี่ยเขาก็เคยถูกเรียกทีมเอ่อติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วเหมือนกันนะครับในตอนนั้นตอนที่อยู่กับบอร์นมัธนะตอนที่แบบฟอร์มแรงๆนั่นแหละนะครับก็ถูกเรียกขึ้นมาติดบ้างแล้วในปี สองพันสิบแปด นะครับก็ได้เล่นคู่กับเวนรูนี่เล่นคู่กับนักเตะเก่าๆหลายคนนะครับแต่ก็สุดท้ายมันก็หายไปเพราะว่าเขาก็มีอาการบาดเจ็บใช่ไหมครับผมก็ทำให้สถิติทีมชาติของเขาเนี่ยนะครับหยุดไว้ที่สี่นัดนะครับโดยสี่นัดที่ที่ว่าเนี่ยเป็นสำรองไปสามนะตัวจริงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็ยิงยิงได้แค่หนึ่งประตูแต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าโอกาสมันน้อยนะครับผม ก็นี่แหละฮะสำหรับตัวแทนจากทีมชาติอังกฤษที่ผมเลือกมานะครับคาร์ลัมวิลสันกองหน้าจอมเซอร์ไพรส์ตัวละครลับของทีมชาติอังกฤษตอนนี้ ผมถามทุกคนหน่อยทุกคนคิดว่าวิลสันเขาดีพอไหมเขาเหมาะสมพอไหมที่จะติดทีมชาติอังกฤษ เออสำหรับผมนะผมว่าผมไม่แปลกใจเลยว่าโอเคผมอาจผมอาจจะเสียดายอีวานโทนี่ผมอาจจะเสียดายแทมมี่อับราฮัมแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นวิลสันเนี่ย มันก็ไม่น่าเกลียดเพราะวิลสันเองเขาก็มีผลงานที่มันดีมากแล้วก็ยิ่งเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งได้เห็น story ของเขาเนี่ยว่าแบบเขาผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย ผมยิ่งรู้สึกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เขาควรจะได้รับมันเป็นสิ่งที่น่าจะตอบแทนความพยายามของเขาได้ดีก็เลยรู้สึกว่า ไม่แปลกใจที่เป็นวิลสันแล้วก็แอบเอาใจช่วยด้วยหวังว่าเขาจะได้รับโอกาสเดบิวต์บ้างสักเกมนึงนะในฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับผมโอเคก็นี่แหละฮะทีมชาติอังกฤษนะครับผมคาร์ลัมวิลสันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปนะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับเว็บออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคนนะโอเคเหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็รบกวนทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับหรือใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูนะครับผมและอยากดูคลิปตอนอื่นๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับเพราะว่าในกลุ่ม A ทั้งสี่ทีมเนี่ยผมก็ทำไว้แล้วเช่นกันนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับจะเป็นชาติไหนจะเป็นนักเตะคนไหนนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมกับคอนเทนต์นี้นะครับ U ยี่สิบเอ็ด X World Cup สองพัน ยี่สิบสอง นะครับผมจะมีมาให้รับชมกันทุกวันเลยนะครับ ทุกวันต่อเนื่องจนกว่าจะครบ สามสิบสอง ทีมเลยก็คือ หนึ่ง เดือนกับอีก สอง วันเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนกับอีก สอง วันเนี่ยคุณได้เห็นหน้าผมทุกวันแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมทุกคนโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ